มาพูดคุยกันหัวข้อของเราในวันนี้นะคะไขเคล็ดลับดูแลข้อเข่าเสื่อมที่ต้นเหตุ คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่แล้วต้องการที่จะฝากคำถามไว้ ฝากคำถามกับทีมงานได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-338-3784 นะคะ หรือว่าชม Facebook Live นะคะ ก็สามารถฝากคำถามไว้ได้นะคะ ทาง Global Health Channel ค่ะ ช่วงนี้มาพูดคุยกับคุณกิติพงศ์วรงค์ชยกุลนะคะ ท่านเป็น ฝ่ายวิจัยและพัฒนาไบโอเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาล้วงลึกข้อมูลทุกอย่าง
ครับผม
ว่า 3 เดือนที่บอกว่าถ้าทาน UC2 Aquarium ไปแล้ว
Aquamin ครับผม
อความิน
ครับผม
นะคะ จะเห็นผลทันที ดิฉันยังไม่เชื่อเพราะว่ากำหนดเวลา
ครับผม
2-3 เดือนกับเราที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมมาเป็นมานานเนี่ยจะดีขึ้นได้อย่างไรนะคะแต่ว่าข้อมูลในวันนี้น่าจะได้ข้อมูลพอสมควรนะคะจากคุณพี่ด้วย
ที่เป็นมานาน ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
เริ่มสาเหตุกันก่อนได้ไหมคะว่าทำไมคนสูงอายุกว่าครึ่งถึงต้องอยู่ในภาวะข้อเข่าเสื่อม
ครับผม ครับผม
สาเหตุมาจากอะไรคะ
ครับก็หลักๆแล้วนะครับ หลายๆท่านนะครับ ยังคงมีความเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าอาการข้อเสื่อม เข่าเสื่อมเนี่ย เกิดจากการที่กระดูกของเราเนี่ยไม่แข็งแรง
ค่ะ
นะครับ แต่แท้จริงแล้วนะครับ ต้นเหตุหลักนะครับ คือเกิดจากการที่กระดูกอ่อนนะครับ ที่อยู่ระหว่างผิวข้อต่อของเราเนี่ยเสื่อม แล้วก็สึกกร่อนไปตามวัย ไปตามการใช้งานนะครับ
ค่ะ
จะทำให้กระดูกข้อต่อเนี่ยไม่มีตัวคั่นนะครับ ทำให้กระดูกข้อต่อบนล่างนะครับเขาชนกันเสียดสีกันนะครับ เป็นที่มาของอาการอักเสบ ปวดบวม ข้อฝืดข้อขัด หรือมีเสียงก๊อบแก๊บนะครับ ถ้าอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ เดี๋ยวผมอธิบายตามรูปนะครับ
ให้เห็นภาพน่าจะชัดเจนมากกว่า
ได้ครับ
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้คือข้อที่เป็นข้อปกติ
ค่ะเดี๋ยวให้กล้องจับก่อนนะคะเรามารู้และเข้าใจต้นเหตุกันก่อนว่าโรคข้อเสื่อมเนี่ยเกิดมาจากอะไรไม่ใช่กระดูกแข็งๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับจริงๆแล้วคือกระดูกอ่อนนะครับ
มาจากกระดูกอ่อน
ตรงนี้คือข้อปกตินะครับ ซึ่งข้อปกติเนี่ยเราจะมีกระดูกอ่อนนะครับคั่นอยู่ระหว่างผิวข้อต่อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเปรียบเป็นเครื่องยนต์แล้วนะครับ ตัวกระดูกอ่อนเนี่ยก็เปรียบเป็นเหมือนจาระบี
ค่ะ
นะครับ ก็คือกระดูกอ่อนเนี่ยจะช่วยให้ความยืดหยุ่นของข้อต่อนะครับ ให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวกระโดดโลดเต้นได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ส่วนด้านขวามือนี้นะครับ เป็นกระดูกอ่อนที่เรียกว่ามีการเสื่อมสลายไปตามวัยไปตามการใช้งาน
ค่ะ
เมื่อกระดูกอ่อนเขาทรุดตัวลงไปนะครับ ทำให้กระดูกข้อต่อบนล่างเนี่ยครับเขาชนกันเสียดสีกันนะ จึงเป็นที่มาอาการของอักเสบปวดบวมข้อฝืดข้อขัดมีเสียงก๊อบแก๊บ นะนี่คือต้นเหตุซึ่งกระดูกอ่อนเนี่ยของเราเนี่ยพองไป
ค่ะ
ครับผม
คือตรงกลางที่แดงๆนั่นคือกระดูกอ่อนเริ่มสึกกร่อนและถูกทำลาย
คือ ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ทำให้ตรงส่วนข้อต่อบนล่างเนี่ยเขาชนกันเสียดสีกันขบกันนะครับเลยเกิดอาการอักเสบปวดบวมแดงข้อฝืดข้อขัดมีเสียงก๊อบแก๊บ
ค่ะนี่เป็นอาการเริ่มต้นของข้อเสื่อมเหรอคะ
ครับ ครับใช่ครับทำให้พอเขาเริ่มมีอาการขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็จะเริ่มมีอาการขึ้นมาครับผม
ค่ะ แล้วกระดูกอ่อนที่เขา เสื่อมเขาสึกกร่อนเนี่ยสาเหตุมาจากอะไรคะ
ครับปัจจัยหลักๆก็จะเป็นไปตามวัยนะซึ่งเป็นปัจจัยที่เรียกว่า ไม่มีใครที่จะสามารถหลีกเลี่ยงได้นะครับ
หมายถึงอายุมากขึ้น
อายุมากขึ้นนะครับก็
เท่าไหร่เป็นต้นไปคะที่จะเริ่มเสื่อม
ส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มตั้งแต่อายุ 40 ปีเป็นต้นไป
ค่ะ
นะเพราะว่าสาเหตุหลักเลยคือทุกๆเซลล์ในร่างกายของคนเราเนี่ยจะสร้างใหม่ตายไปสร้างใหม่ตายไปตลอดนะครับแต่จะสร้างใหม่ได้จนถึงอายุ
อืม
30 ซึ่งจะเป็นอัตราการสร้างที่สูงสุด
ค่ะ
นะครับแต่ในตรงกันข้ามกับอัตราการใช้ของร่างกายนะครับซึ่งอัตราการใช้ร่างกายยังคงมีเยอะอยู่นะครับทีนี้พอเราหลังอายุ
ค่ะ
30 ปีไปแล้วเนี่ยอัตราการสร้างใหม่ยังคงมีอยู่แต่ว่าลดน้อยถอยลงไปตามวัยที่มากขึ้น
เปอร์เซ็นต์การสร้างน้อยกว่าซ่อมใช่ไหมคะ
ลดลงใช่ครับซึ่งก็คือเลยทำให้อัตราการใช้ร่างกายเนี่ยพอเริ่มมากกว่าอัตราการสร้างนะครับความเสื่อมก็จึงเกิดขึ้นนะซึ่งทำให้อาการเนี่ยมักจะเกิดขึ้นหลังจากที่อายุ
ค่ะ
40 เป็นต้นไป นะครับซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้
ค่ะบางอาชีพล่ะคะ
บาง ครับ
บางอาชีพเขาบอกว่าจะมีเป็นตัวกระตุ้นตัวเร่งทำให้ข้อเสื่อมเร็วขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับบางท่านนอกจากวัยที่เพิ่มมากขึ้นแล้วมีอาชีพที่ต้องยืนนะครับหรือต้องเดินตลอดทั้งวันนะก็จะเป็นปัจจัยเร่งที่ทำให้ข้อเข่าเนี่ยต้องทำงานหนักอยู่ตลอดทั้งวัน
ค่ะ
นะครับและบางท่านนะครับนอกเหนือจาก เรื่องอาชีพแล้วบางท่านจะมีเรื่องของน้ำหนักตัวที่เกิน
อันนี้สำคัญเลยใช่ไหมคะ
นะครับอ้วนท้วมนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้ข้อเข่าเนี่ยทำงานหนักมากกว่าคนน้ำหนักปกติ
ค่ะ
นะครับแล้วก็บางท่านจะมีอัตราเร่งอีกอื่นๆอีกนะครับเช่น
ค่ะ
ไปเจออุบัติเหตุมานะครับเข่าหกล้มกระแทกอย่างแรงนะครับเกิดอุบัติเหตุทางรถเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬานะครับไม่ว่าจะเป็นเข่าบิดนะครับหรือบางท่านอาจจะเส้นเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับทำให้มีโอกาสไปฉีกทำให้ถึงตัวกระดูกอ่อนนะครับซึ่งทำให้เกิดบาดแผลหรือฉีกนะซึ่งจะทำให้ท่านนั้นๆนะครับก็จะเป็นข้อเสื่อมได้เร็วกว่าวัยปกติครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ เร็วกว่าวัย ค่ะถ้าวัยปกติ60เนี่ยเป็นกลุ่มผู้สูงอายุละโอกาสที่จะเสื่อมเนี่ยมากเหลือเกินเกินครึ่งใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับใช่ครับครับผมอันนี้เป็นคือส่วนใหญ่จะเริ่มเป็นตั้งแต่อายุ 40 เป็นต้นไปนะครับ
ทีนี้สัญญาณเตือนมีอะไรที่จะบอกเราบ้างคะว่าข้อเข่าเราเริ่มเสื่อมเริ่มมีปัญหาแล้ว
ครับ ครับ ครับผมก็เราจะแบ่งออกมาเป็น4ระยะง่ายๆ
ค่ะ
นะครับตามแผนผังอันนี้เลยนะครับก็คือ ระยะแรกเนี่ยเป็นระยะที่1นะครับที่เรียกว่าเป็นน้อยนะครับเขา
ค่ะ คุณผู้ชมมองเห็นไหมคะ ระยะที่1จะเริ่มเป็นน้อยนะคะ
นะครับนี่เป็นระยะที่ 1นะจะเริ่มเป็นน้อยกระดูกอ่อนจะยังเสื่อมน้อย
จะมองไม่ชัด ค่ะ
นะครับลักษณะอาการก็จะเพียงแค่เจ็บเจ็บเสียวเสียวนานๆจะเป็นครั้ง
ค่ะ
นะครับเป็นหายหาย
เหมือนปวดอยู่ข้างใน
ปวดอยู่ข้างในจี๊ดๆน้อยๆนานๆเป็นครั้งยืนเดินนานๆถึงจะเริ่มเป็นนี่คือ
ค่ะ อันนี้สเต็ปแรก
เป็นสัญญาณแรกแล้วก็พอพัฒนาเข้าสู่ระยะที่2นะครับก็จะเริ่มจากที่เจ็บเสียวก็จะเริ่มปวดนะครับพอเริ่มปวดเนี่ยจะมักจะเป็นจากข้างเดียวก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับจะเริ่มมีเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบนะครับแล้วก็ถ้าหากไม่ได้รับการดูแลนะครับเขาก็จะมาสู่ระยะที่3นะครับจากที่เป็นข้างเดียวนะครับก็จะมาเป็นทั้งสองข้าง
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่า พอเราเป็นข้างหนึ่งข้างที่เราเจ็บนะครับเราจะแอบใช้ข้างที่ดีมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวนะอย่างเช่นเวลาเราเดินขึ้นหรือลงบันไดนะครับเราจะเอาข้างที่ดีนำ
ค่ะ
นะจะทำให้ข้างที่ดีเนี่ยที่เขาถูกใช้มากขึ้นกว่าปกติก็จะเริ่มเป็นตามมาพอเป็นสองข้างปุ๊บก็จะมีโอกาสที่ทำให้รองรับน้ำหนักตัวได้ยากขึ้นขาก็จะโก่งงอได้
ค่ะ โอ้ถ้าถึงขนาดโก่งงอแล้วอันนี้ชัดเจนเลยนะคะว่าเสื่อมมากแล้ว
นะ ใช่ครับ ใช่ครับแล้วก็จะงอเข่านั่งยองอะไรก็จะลำบากลุก
เราเห็นผู้สูงอายุหลายท่านเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับเวลาท่านเดินนะครับเวลานั่งยองลุกนั่งลุกโอยนั่งโอยนะครับเราไม่อยากให้แต่ละท่านเข้าสู่ระยะที่4เลยครับเพราะระยะที่4เป็นระยะที่ทางการแพทย์เรียกว่า ใช้ยาหรือเสริมอาหารเนี่ยช่วยไม่ได้แล้วนะครับก็จะเข้าไปสู่ระยะที่ขอให้เปลี่ยนข้อเข่าผ่าเข่า
ค่ะ ต้องผ่าตัดแล้วใช่ไหมคะระยะนี้
นะครับ ใช่ครับซึ่งก็เรียกว่ามีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงด้วยครับผม
ค่ะ ค่ะ เรียกว่าถ้าเกิดว่าเราเริ่มรู้ตัวตั้งแต่ระยะแรกยังสามารถที่จะดูแลได้ทันใช่ไหมคะ
ครับ เป็นเร็วรีบฟื้นฟูรีบดูแลจะดูแลได้ง่าย
ก่อนที่จะพักเบรกขอเคล็ดลับเลยได้ไหมคะเคล็ดลับอะไรที่วันนี้บอกว่าจะนำมาบอกคุณผู้ชมว่าสามารถที่จะช่วยดูแลข้อเข่า
ครับผม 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 ครับ
ไม่ให้เข้าสู่ step แรกหรือว่า1 หรือ2ถ้าเป็นแล้วก็ยังสามารถกลับมาดีขึ้นได้
ครับ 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 ครับผมเวลาเราไขเคล็ดลับนะครับต้นเหตุอยู่ที่ตรงไหนนะครับดูแลที่ตรงนั้น นะครับครับผมซึ่งตรงนี้จากที่เราทราบนะครับก็คือผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดเนี่ยนะครับก็คือยังไม่มีตัวไหนที่ดูแลที่ต้นเหตุได้โดยตรงนะครับ
ค่ะ ต้นเหตุนี่หมายถึงดูแลตั้งแต่
คือกระดูกอ่อนที่เขาเสื่อมไปนะครับ
กระดูกอ่อนเลย ค่ะ
เราจึงไปศึกษาค้นคว้ามานะครับซึ่งก็พบว่ามีสารอาหารที่อยู่ในตลาดโลกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็นโปรตีนนะครับชนิดเดียวกันกับที่กระดูกอ่อนที่ข้อต่อซึ่งตัวนี้เรียกว่า UC2 นะครับ ครับผมหรือ
UC2
Undenatured Collagen Type 2 นะครับซึ่งตัวนี้เป็นสารอาหารหลักที่อยู่ในผลิตภัณฑ์พรีม UC2 Aquamin ของเรา นะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะครับเรามีสารอาหารหลัก3ตัวนะครับอยู่ในเม็ดเดียวกันนะตัวพระเอกของเราคือตัว
ค่ะ ค่ะ
UC2 นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นโปรตีนนะครับชนิดเดียวกันกับที่กระดูกอ่อนที่ข้อต่อนะครับสกัดจากกระดูกอ่อนส่วนอกของไก่
ค่ะ
นะครับโดยที่ไม่ใช้เอนไซม์แล้วก็ไม่ใช้ความร้อน
มันดียังไงคะ
ใช่ครับคือเขาจึงได้โครงสร้าง ของโปรตีนที่สมบูรณ์นะครับทนต่อการถูกย่อยสลายด้วยเอนไซม์โปรตีเอสที่กระเพาะอาหาร
ค่ะ
นะครับคือเขาสามารถทนเพราะว่าเขาเป็นโครงสร้างแบบเกลียว3ชั้น
ค่ะ
พอเวลาเราทานลงไปแล้วจะผ่านกระเพาะอาหารลงมาทนต่อการถูกย่อยสลายก็จะมาถึงตัวที่เป็น Peyer Patch ที่อยู่ที่ผนังลำไส้เล็กนะซึ่งตรงนั้นเนี่ยจะเป็นศูนย์รวมของ ภูมิต้านทานของร่างกายคนเรานะครับ
ค่ะ
UC2 จะไปกระตุ้นนะครับตัวเซลล์ภูมิต้านทานที่เราเรียกว่า
ค่ะ
T regulator
ค่ะ
นะครับพอเซลล์ T regulator หรือเซลล์ภูมิต้านทานตัวนี้นะครับได้รับการกระตุ้นแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะ ผ่านเข้าสู่กระแสเลือดนะครับวิ่งไปยังจุดที่มีการข้ออักเสบ
อืม จะรู้เลยเหรอคะว่าจุดไหนมีปัญหามีข้ออักเสบ
ใช่ครับเพราะว่า เขามีหน้าที่ลดในการอักเสบคือเซลล์ภูมิต้านทานของคนเรา
ค่ะ
นะครับเขาอย่างตัวอย่างเนี่ยเขาวิ่งไปที่ข้อเข่านะที่เป็นข้ออักเสบข้อเสื่อมนะครับ
ค่ะ ไม่ไปที่ข้ออื่นด้วย
ไปข้ออื่นถ้ามีข้ออักเสบนะครับเขาจะหลั่งสารไซโตไคน์2ชนิดนะครับเพื่อมากระตุ้นเซลล์กระดูกอ่อนหรือเซลล์
อ๋อ ค่ะ
chondrocyte นะครับ
ค่ะ
เพื่อให้ตัวเซลล์ chondrocyte นั้นหลั่งสารลดอักเสบนะครับและสร้างตัว
ค่ะ
กระดูกอ่อนแล้วก็ตัวโปรตีโอไกลแคนหรือน้ำในข้อคือเรียกว่าไปกระตุ้นสร้างทั้งกระดูกอ่อนแล้วก็น้ำในข้อก็จะทำให้ข้อกลับมามีความยืดหยุ่นนะครับสามารถที่จะลุกจะนั่งนะครับจะยืนเดินเหินได้อย่างสบาย
ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นหน้าที่ของตัวพระเอกเลย
ของตัวพระเอกเลยใช่ครับ
UC2 คอลลาเจน Type 2 ต้อง Type 2 ด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าที่เห็นมี
ใช่ครับ ต้อง Type 2 ถ้าหาก
Type 1 3 4
ตรงนั้นส่วนใหญ่จะสกัดจากปลาซึ่งจะช่วยฟื้นฟูผิวเล็บผมจะไม่สามารถช่วยฟื้นฟูตัวข้อได้นะครับซึ่ง UC2 นี้นะครับมีงานวิจัยทางคลินิกนะครับตีพิมพ์ลงวารสารทางการแพทย์นะครับพบว่าคนไข้ที่ทาน
ค่ะ ค่ะ
UC2 ต่อเนื่องเป็นเวลา 3 เดือนขนาด 40 มิลลิกรัม
ค่ะ
นะเป็นเวลา 3 เดือนนะครับพบว่าให้ผลในการฟื้นฟูอาการข้อเสื่อมเข่าเสื่อมได้ดีกว่าสารอาหารอื่นถึง 2.4 เท่า
อ๋อคุณกิติพงศ์ไม่ได้พูดเองเรื่อง3 เดือน
ตรงนี้เป็นงานวิจัยทางการแพทย์
มีการวิจัยตีพิมพ์ทางการแพทย์
ใช่ครับถึงเอามาเป็นเครื่องมือยืนยันด้วยหลักสถิติ ที่เข้าไปสู่งานวิจัยทางการแพทย์ได้
ค่ะ
นะครับก็จะทำให้คนไข้ที่ทานตรงนี้เนี่ยสามารถกลับมาใช้ชีวิตนะครับกลับมาใช้ทำกิจกรรมได้ดีเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะแต่ว่านอกจาก UC2 แล้วยังมีตัวอื่นอีกใช่ไหมคะพักครู่เดียวนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
มีอีกครับใช่ครับ ครับผม ได้ครับ
ไหนๆก็มาถึงที่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าถามว่าถ้าเกิดว่าแฟนรายการต้องการที่จะทาน UC2 ต้องทำอย่างไร
ครับผม
นะคะมีอะไรพิเศษมอบให้ด้วยใช่ไหมคะ
มีครับผมวันนี้พิเศษเฉพาะเลย
ค่ะพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ เมื่อสักครู่นี้ส่วนสำคัญของพรีม UC2 Aquamin ก็คือคอลลาเจน
ตัว
Type 2
UC2 ใช่ครับ
ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคืออะไรคะ
ครับผมครับเรายังมีสารอาหารสำคัญอีก2ตัวอยู่ในเม็ดเดียวกันนะครับตัวที่2คือตัวเคอร์คิวมินนะครับตัวนี้เป็นสารสกัดจากขมิ้นชันนะครับช่วยในการลดการอักเสบที่ข้อต่อนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายตัวเม็ดตัวที่3นะครับนอกเป็นองค์รวมของการบริหารฟื้นฟูตัวกระดูกข้อต่อให้แข็งแรงนะครับเราจึงใส่ตัวอความินนะซึ่งอความินนะครับเป็นแหล่งแคลเซียมแล้วก็แร่ธาตุกว่า72ชนิดนะครับจากพืชสาหร่ายทะเลสีแดงซึ่งจะให้ทั้งแคลเซียมนะครับทำกระดูกแข็งให้แข็งแรงนะครับป้องกันโรคกระดูกพรุนแล้วก็ยังมีแร่ธาตุกว่า72ชนิดนะครับที่ยังสามารถช่วยในการลดการอักเสบข้อต่อร่วมได้อีกด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะซึ่งทั้งตัว UC2 แล้วก็ตัว Aquamin นะครับได้รับเครื่องหมาย FDA Glass จากอย.ของอเมริกา
สำคัญยังไงคะเครื่องหมายนี้
นะครับถ้าใครได้รับเครื่องหมายนี้นะครับก็คือจะเป็นตัวชี้บ่งให้กับผู้บริโภคนะครับได้ทราบว่าเป็นสารอาหารที่มีความปลอดภัยนะครับไม่มีผลข้างเคียงแล้วก็ไม่สะสม
ตรงนี้สำคัญมากกำลังจะถามว่าทานพวกนี้นานๆบ่อยๆเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงไหมจะสะสมอะไรในร่างกายหรือเปล่า
นะครับ มาก ครับเพราะว่าเนื่องจากเขาเป็นสารอาหารจากสกัดจากธรรมชาติรวมถึงปริมาณที่เราทานเพื่อใช้สำหรับการดูแลในแต่ละวันเนี่ย
ค่ะ
จึงสามารถทานได้ต่อเนื่อง
อ๋อ
โดยที่ไม่ต้องหยุดนะสามารถทานป้องกันได้หลังจากที่ฟื้นฟูได้ดีแล้วนะครับซึ่งท่านที่มีโรคประจำตัวนะครับสามารถทานได้ทุกโรคเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคความดันโรคเบาหวานไขมันหัวใจหรืออื่นๆทานได้ทุกโรคครับจะมีเพียงท่านที่เป็นโรคไต
ค่ะ ค่ะ อืม
ขั้นที่3เป็นต้นไปนะครับซึ่งจะเป็นระยะที่ควบคุมแร่ธาตุนะจึงไม่แนะนำให้ท่านที่เป็นตรงนั้นเนี่ยทาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะหมายความว่าคนที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าเสื่อมแต่ว่ามีโรคประจำตัวเรื้อรังอื่นๆด้วยเป็นเบาหวานความดันโรคหัวใจก็สามารถที่จะทานได้
ครับผม ครับ ทานได้เลย ใช่ครับ
เพราะว่าใน1เม็ดเนี่ยจะมีสารอาหารสำคัญอยู่ถึง3 ชนิดด้วยกัน
3 ตัวใช่ครับ
UC2 Aquamin
ครับครับผมแล้วก็เคอร์คิวมิน
นะคะแล้วก็เคอร์คิวมิน
ครับผม
นะคะนอกจากข้อเข่าเสื่อมแล้วจะไปช่วยดูแลปัญหาอื่นของ
ครับ ครับ ครับ
อะไรได้อีกคะ
ครับนอกเหนือจากข้อเสื่อมเข่าเสื่อมแล้วคือเราช่วยได้ทุกๆข้อต่อในร่างกาย
ข้อสะโพกได้ไหมกระดูกสันหลังได้ไหม
ข้อสะโพกกระดูก ได้ครับข้อสะโพกข้อไหล่นะครับข้อนิ้วข้อเท้านะครับหมอนรองเสื่อมนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอนรองคอหมอนรองหลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับได้หมดเพราะว่าโปรตีนที่หมอนรองกับที่กระดูกอ่อนเนี่ยเป็นโปรตีนชนิดเดียวกันนะครับหรือท่านที่เป็นข้ออักเสบรูมาตอยด์นะครับก็สามารถช่วยดูแลได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ที่คุณแม่บ้านเป็นตามข้อนิ้วมือ
ครับที่เป็นตามข้อส่วนใหญ่จะเป็นข้อเล็กรูมาตอยด์นะครับแล้วก็จะมีอาการบวมตามข้อเล็ก
ค่ะ เป็นโรคของคนขยันเนี่ยใช่ไหมคะ
ๆใช่ครับ <laughs> ครับผม
ค่ะ อ๋อสามารถดูแลตามข้อต่างๆของร่างกายได้
ได้ทุกๆข้อต่อในร่างกายเลยนะครับ
เขาจะวิ่งไปดูแลข้อที่มีปัญหา
ที่มีการอักเสบใช่ครับ
อืม
ซึ่งวิธีทานนะครับก็คือ จะมีโดสการทานก็คือแนะนำให้ทานต่อเนื่อง3เดือน
ทำไมต้อง3เดือนคะ
นะเพราะว่าตามงานวิจัยเลยนะครับซึ่งกระดูกอ่อนเนี่ยใช้เวลาในการฟื้นฟูนะครับดีเต็มที่เนี่ยที่90วัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยที่จะเริ่มอาการปวดต่างๆจะเริ่มดีขึ้นเบาขึ้นนะครับหลังจากทานได้ประมาณ3อาทิตย์4 อาทิตย์เป็นต้นไปแล้วก็จะดีขึ้นเป็นลำดับเมื่อเราทานต่อเนื่องได้3เดือน
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นี่คือความแตกต่างให้จำไว้ว่าอาการก่อนที่จะเริ่มทานเป็นยังไงใช่ไหมคะปวดระดับไหนแค่ไหนแต่ว่าทานแล้ว3อาทิตย์จะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ครับใช่ครับ ใช่ครับ จะเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มรู้สึกดีขึ้นเบาขึ้นแล้วก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อทานต่อเนื่องได้3เดือน
3 เดือน
นะครับซึ่งโดสในการทานนะครับจะทานถ้าท่านที่เป็นไม่มากนะครับเป็นข้างเดียวนะครับหรือยังเป็นมาไม่นานแนะนำทานโดสปกติวันละ1เม็ดก่อนอาหารเช้า
ค่ะ 1เม็ดก่อนอาหารเช้า
ครับเขาชอบตอนท้องว่างๆจะดูดซึมได้ดีส่วนท่านที่เป็นมากกว่า
ค่ะ
มากกว่านั้นนะครับเช่นเป็นทั้งสองข้างแล้วนะครับปวดมากขนาดทานยาลดเสร็จลดปวดอยู่ก็แนะนำให้ทานโดสมากกว่านั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งสามารถตรงนี้สามารถสอบถามทางลูกค้าได้เลยนะครับซึ่งอย่างตัวอย่างนี้นะครับเป็นเคสของคุณป้าคิด
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านอายุ55นะครับท่านเป็นมาเกือบ2ปี
ค่ะ ข้อเข่าเสื่อมเหรอคะ
นะ ข้อเข่าเสื่อมเกือบ2ปีท่านเดินขาโก่งแล้วครับ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ปวดมากขนาดที่ว่าไปไหนไม่ได้แล้วต้องอยู่เฝ้าบ้านนะครับท่านทานของเราวันละ1เม็ดต่อเนื่อง3เดือนตอนนี้ท่านเดินฉลุยเลยครับแต่ดู
ค่ะ ก่อนหน้านี้เดินไม่ได้แบบนี้เหรอคะ
ตอนนั้นไม่เดินไม่ได้ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็กว่าจะลุกแต่ละครั้งนะครับ ลำบากมากตอนนี้ท่านเดินฉลุยเลย
อืม
นะครับดู นะครับ ดูขาท่านนะครับ
ค่ะจะเหมือนเกือบจะโก่งๆแล้ว
โก่งๆอยู่แต่ตอนนี้ท่านสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้ดีเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับภายใน3เดือนส่วนท่านที่2นี้นะครับคุณป้าสายบัวท่านอายุ59นะครับท่านมีอาชีพขายข้าวมันไก่
ค่ะ ยืนทั้งวัน
ยืนขายวันละกว่า10ชั่วโมงนะท่านขายมา30ปีแล้วครับแล้วท่านเป็นมากท่านคิดว่าท่านจะต้องเลิกขายละ
โอ้ ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านเป็นมาประมาณ5ปี นะครับท่านทานโดสเร่งฟื้นฟูกระดูกอ่อนครับคือทานเป็นเช้าเม็ดหนึ่งเย็นเม็ดหนึ่งก่อนอาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับท่านทานต่อเนื่องได้2เดือนครับดีขึ้นตอนนี้ท่านกลับมาขายได้ดีเหมือนเดิมไม่ต้องคิดจะต้องมาเลิกกิจการละ
อืม
นะครับเนี่ยครับ
ค่ะ แล้ววันนี้ ที่โชว์อยู่ด้านหน้า
ครับผม
ราคาจะไม่เหมือนกับที่ไปซื้อที่อื่นใช่ไหมคะ
โอ้วันนี้ต้องพิเศษสำหรับแฟนรายการคุณหน่อยนะครับรายการ
ค่ะ
Hotline สายสุขภาพนะครับวันนี้เรามาเป็นโปรแพ็คคู่นะครับพรีม UC2 อความินนี้นะครับ1กระปุก30เม็ดนะครับ2กระปุกนะครับในวันนี้นะครับราคาปกติเนี่ย 3,300 นะครับแต่วันนี้เฉพาะรายการ Hotline สายสุขภาพเลยนะครับ
ค่ะ
ราคาพิเศษ 2,290 เท่านั้น
ค่ะ
นะครับสนใจนะครับติดต่อไปที่เบอร์ 02 นะครับ113 1133 นะครับ
ค่ะ
02 113 1133 มีครับผมแอดไลน์
มี LINE ด้วยใช่ไหมคะ add ไลน์ได้
ID นะครับ @tv1133
ยังไม่ต้องสั่งถามก่อน ถามข้อมูลให้แน่ใจก่อนว่าไอ้ที่คุยในรายการเนี่ยสารสำคัญมีอะไรบ้างแล้วคุณป้ามีอาการแบบนี้เป็นโรคนี้ด้วยเนี่ยกินได้ไหม
ครับผม
มีเจ้าหน้าที่ในการตอบให้ตลอดไหมคะ
มีครับผมสามารถโทรสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับซึ่งราคาโปรพิเศษ
ค่ะ
2,292 กระปุกนี้นะครับ50 สายแรกเท่านั้น
ค่ะ คุณอาจะขายยาอยู่ที่บ้านแล้วก็นั่งตลอดตอนนี้บ่นปวดเข่ามากค่ะแล้วก็ไม่กล้าทานอย่างอื่น
ครับ
แล้วก็ไม่อยากไปผ่าตัดด้วยเป็นผู้หญิงค่ะถามว่าสามารถทานได้ไหมอายุยังไม่ 70นะคะ 60 กว่า
ครับ ครับ ทานได้เลยครับ ครับผมถึงแม้ท่านจะไม่ได้ยืนไม่ได้มีอาชีพอะไรที่มานั่งอยู่ตลอดเวลาแต่การที่อยู่ในท่าเดียวนานๆนั่งนานๆนะครับนั่งดูทีวีนานๆขับรถนานๆ
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะท่านจะลุกจะนั่งขึ้นมาใหม่เนี่ยเกิดอาการข้อฝืดข้อขัด
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งนี้เป็นสัญญาณหนึ่งของอาการข้อเสื่อมเข่าเสื่อม
แต่ไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมเห็นมีตัวช่วยแบบนี้แล้วจะไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
ครับ
จะทานตัวช่วยอย่างเดียวก็ไม่ได้ด้วยการดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลข้อให้อยู่กับเรานานๆเนี่ยทำยังไงบ้าง
ก็แนะนำ ครับ ครับผมก็เคล็ดลับข้อแรกนะครับคือไอ้หนึ่งเราต้องฟื้นฟูกระดูกอ่อนก่อนนะครับกระดูกอ่อนระหว่างผิวข้อต่อนี้สำคัญที่สุดนะต้องมีมาก่อนนะครับอันที่สองเนี่ยต้องมีกระดูกแข็งให้แข็งแรงด้วยแล้วอันที่ 3คือแนะนำนะครับบริหารกล้ามเนื้อรอบข้อเข่าด้วย
ค่ะ อืม เพิ่มกล้ามเนื้อ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นท่านไหนที่นั่งอยู่กับท่าใดท่าหนึ่งนานๆต้องขยับด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วก็มาบริหารกล้ามเนื้อรอบข้อเข่าให้แข็งแรงร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะถามว่าหลัง3เดือนแล้วหยุดทานได้ไหมหรือว่าต้องทานต่อเนื่อง
ครับเมื่อฟื้นฟูจนดีขึ้นแล้วนะครับก็สามารถหยุดทานได้นะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นโรคข้อเสื่อมนะครับซึ่งก็จะเป็นไปตามวัยถ้าหากท่านหยุดทานไปแล้วนะครับก็จะมีโอกาสกลับมาเป็นได้อีก
ค่ะ ค่ะ
นะซึ่งระยะในการกลับมาเป็นของแต่ละท่านเนี่ยจะแตกต่างกัน
ตอนนี้อายุยัง ไม่30แล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอไม่มีอาการไม่มี
ครับ ครับ
step แรกเลยอยากดูแลเข่าทานได้ไหม
ครับ ครับก็สามารถทานป้องกันได้นะเพราะว่าจนถึงหลัง30ไปแล้วเนี่ยอัตราการสร้างใหม่ของเซลล์เราเองเนี่ยจะน้อยลงไปตามวัย
ค่ะ
นะยังสร้างอยู่ตลอดเวลาแต่สร้างได้ในอัตราที่ลดลงลดลงเมื่ออายุเรามากขึ้นมากขึ้น
ค่ะ ทานร่วมกับยาแก้ปวดแก้อักเสบที่หลายๆคนชอบทาน
ครับทานร่วมได้เลยนะครับช่วงแรกเนี่ยถ้าหากปวดมากนะครับก็แนะนำทานควบคู่กับยาลดอักเสบลดปวดเพื่อช่วยระงับอาการเฉพาะหน้าได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วพอทนได้เริ่มปวดทนได้แนะนำให้ลดแล้วก็ให้งด นะครับตัวยาลดอักเสบลดปวดหรือเฉพาะตัวพรีม UC2 อความินซึ่งจะช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนแล้วก็น้ำในข้อให้กลับคืนมา
มีหลายท่านชมรายการอยู่มีปัญหาถึงขั้นที่4ละ
ครับ
หมอบอกว่าต้องเข้าผ่าตัดแล้ว
ครับ
ถ้าชมรายการนี้อยากลอง
ครับผมเราจะแนะนำให้ทานโดสเร่งฟื้นฟูมีลูกค้าเราที่อย่างที่คุณหน่อยเรียนเลยก็ครับก็คือว่า
ค่ะ
จะต้องได้รับการพิจารณาให้ผ่าเข่าละ
ค่ะ
นะครับเราแนะนำให้ท่านทานโดสเร่งฟื้นฟูเคสลูกค้าของเรานะครับทานต่อเนื่องประมาณ 3-4 เดือน
ค่ะ
นะครับตอนนี้นี่ท่านเดินปกติแล้วครับ
ค่ะ นอกจากเข่าจะดีขึ้นแล้วมันมีผลข้างเคียงของสารสำคัญใน UC2 อความินไหมคะ
ครับผมก็จะมีตัวอย่างที่เรียนคือจะมีตัวอความินแล้วก็สารสกัดจากขมิ้นชันที่ช่วยลดการอักเสบที่ข้อต่อด้วยนะครับสำหรับวันนี้ท่านไหนที่สนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็โทรไปที่ 02 นะครับ 113 1133 นะครับ
ค่ะ
02 113 1133 หรือแอดไลน์
แอดไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะต้องเป็นราคาที่บอกในรายการเท่านั้นใช่ไหมคะต้องบอกไหมคะว่ามาจากรายการ Hotline
ได้ครับ ครับผม พิเศษเลยครับวันนี้ ครับมาจากรายการ Hotline ครับผมครับ
ค่ะให้กี่สายคะ
50 สายแรกนะครับ
50สายแรก นะคะเอาละค่ะวันนี้พาคุณผู้ชมมาดูแลเรื่องของข้อเข่าใครที่ยังไม่เสื่อมก็สามารถดูแลได้นะคะแต่ว่าใครที่มีอาการที่เสื่อมไปแล้วลองดู3เดือนถ้าไม่เห็นผล ถามจากคุณกิติพงศ์ได้
ดีขึ้นแน่นอนครับผม
ต่อว่าได้เลยใช่ไหมคะยืนยันตรงนี้นะคะวันนี้รายการของเราเวลาหมดแล้วขอบพระคุณมากนะคะคุณกิติพงศ์คะขอบคุณค่ะ
ครับได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ